สวัสดีครับเอิร์ธนะครับทำตาครบ1เดือนครึ่ง ก็คือชอบแบบชอบมากตาดูโตขึ้นดูมีความสุขขึ้นครับมันดูมีความธรรมชาติครับ คือคนอ่ะชอบบอกว่าผมอ่ะเป็นคนหน้าตาดูแบบเศร้าซึมตึงๆตลอดอะไรเงี้ยครับจนเราได้มาทำงานหรืออะไรเงี้ยเราก็มองว่าแบบเออว่ะตามันตกจริงๆตาไม่เท่ากันจริงๆอย่างเงี้ยครับคุณหมอน่ารักมากแล้วก็ให้คำปรึกษาตั้งแต่วันแรกที่มาก็คืออย่างเคสของผมอะคุณหมอบอกว่าไขมันชั้นตาเยอะแล้วก็มีภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงด้วยอะไรเงี้ยครับ
ข้างเนี้ยค่ะ ชั้นตาเขาจะมีหลายชั้นนิดนึง จริงๆมันอาจจะไม่ได้ใช้ชั้นตาที่ปกติ มันก็เลยอยู่สูง
คุณหมอคะความยากง่ายเคสนี้ยังไงบ้างคะ
ไม่ยากมาก ทำนิดหน่อยก็หล่อแล้วค่ะ เพราะหน้าน้องเขาหล่ออยู่แล้ว
ตอนแรกก็มีความกังวลเพราะว่าตัวผมเนี่ยครับรู้ว่าตัวผมเนี่ยมันแบบบอบช้ำง่ายแต่ที่เนี่ยพอมาทำแล้วผมรู้สึกว่าอุ้ยมันไม่ได้แบบรักษาตัวนานหรือว่าใช้เวลาในช่วงการรักษาที่มันยาวเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อัปเดตอาการนะครับ อันนี้ผ่านมา 1 วันแล้วนะครับ ก็จะให้ดูอาการตอนนี้เลย มีรอยช้ำบ้างนะ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าแบบหูมันช้ำแล้วดูน่ากลัวหรือว่ารุนแรงขนาดนั้น ที่สำคัญคือไม่มีความเจ็บ ไม่มีความปวดเลย อัปเดตอาการวันที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้นะครับ 15 วันแล้วกับการทำตาที่โซเมโกะคลินิกนะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆดูอาการตอนนี้ก็คือแทบจะปกติ 100% แล้ว ใช้ชีวิตได้ปกติมากๆเลย ชั้นตาดูไม่โป๊ะมาก ดูธรรมชาติมาก สวยมากครับ 30 วันหรือ 1 เดือนแล้วนะครับ กับการทำตาที่โซเมโกะนะครับ คนรอบข้างก็บอกเลยว่าเฮ้ยทำแล้วดี แล้วก็ตอนนี้ถามกันเยอะมากว่าทำที่ไหน แล้วก็การดูแลตัวเองก็คือง่ายมากเลยสำหรับผมนะ เพราะว่าแบบเราก็ทานวิตามินแล้วก็ยาที่ทางคลินิกให้มา มันก็เหมือนแบบครบจบหมดแล้ว
ทำตาสองชั้นที่โซเมโกะหล่อปังไม่พังแน่นอนครับ